เข็นคุนด่านประการชนนะครับมรดกทางธรรมชาติของประเทศเรานะครับนะฮะให้ชมอีกครั้งนะครับรบ,บรรยากาศจะเห็นภูเขานะครับอ่านี่อีกรูปหนึ่งโน้จะมองไกลๆจะเห็นเขื่อนขุนด่านประการชนนะครับโน้ ยาวไปนู่นเลยนะครับนะฮะเออายาวไปนู่นนะนะเขื่อนสันเขื่อนนะครับนึ่ไปเขาอีกรูกหนึ่งนู่นครับใจนะมโนหนึ่งให่นะครับนะฮะโอ้โหว่างมาเที่ยวได้นะครับขุนด่านประการชนนครนายกครับนี่สถานที่จะไปล่องแก่งเห็นลูกๆเขาพูดอยู่จะไปล่องแก่งจะไปขับรถเอทีวีอะไรเนรี่ยฮะนี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกับเขาก็แล้วกันนะครับนะเขาพาไปไหนก็ไปฮะเราก็อายุยังหนุ่มน้อยอยู่เลยครับผมอืมนักท่องเที่ยวเรานะครับโอ้ยเออลูกสาวเขาก็จะเตรียมตัวพาเพ่อพาแม่ไปเที่ยวดูดูดยานพาหนะรุ่นใหม่ก็นิยมกันเนาะไอเราก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องกับเขารอกพูดถึงอนนะ อามีอะไรก็ไปกันละนะครับนะโอ้น้องเอ็มล่องแก่งติดต่อสอบถามนะครับโอ้โอ้โอ้โอ,อ,อก็จะมีล่องแก่งด้วยมั้งนะฮะมีล่องแก่งด้วยสิครับนะฮะโอ้ซ้ายมือมีล่องแก่งเรือร่องแก่งขวามือเป็นรถนะครับโอ้ครับครับเอาเอ้าเ้น่ามาถึงแล้วครับอ่าเขาเรียกว,ว่าเขาอ่อ มาจะมาขับรถ ATV กันผมก็ไม่เคยนะครับเดี๋ยวท่านก็ช่วยดูด้วยกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเนี่ย ATV ครับเนี่ยผมดูแล้วเหมือนเหมือนจะรถเป็นรถวิบากยังไงรถคันนี้เป็นรถวิบากนะครับนี่เทือกเขาขุนดันประการชนนะครับเนี่ยฮะ เลือกเขาขุนด่านประการชนนะครับโน่นฮะออกจากเกขื่อนขุนด่านประการชนมาประมาณสักสิบกว่ากิโลเมตรและใช้รถสง่งรถรถกระบะสองแถวมาส่งนะครับไม่อนุญาตให้เรานํารถเข้ามานะครับเนี่ฮะขัมาสักพันเมตรัยอะเลยโอ้โหแล้วขับยังไงกันล่ะดีดอ่ะดูเขาจะขับกันยังไงเนาะทีนี้เนาะกาบอกจะให้ผมซ้อนท้ายนะครับโอ้รู้สึกว่าจะให้อ่า คุณขันทองขับนะฮะผมก็จะฝากฝากอนาครถรถแกรมกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยขับรถประเภทนี้นะครับนะทีาีท่านานผ้อาน้ชมา้มี่ามท่านะทรานา้ทางไก้มา้่ สี่ถึงห้ากิโลนะโอ้เอาเอาโอ้โหโอ้โหจะให้ผมฝากฝากอนาคตไปกับเจ๊ขันทองเอ้าเอาก็เอาเพราะผมก็ไม่เคยขับรถแบบนี้นะไปไปไปแกมามานั่งกับน้องแมต้ไปลูกใหไปโอ้โหมาขึ้นมาเดี๋ยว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 แต่มันก็ไปได้นั่นเนาะ ลองกดดูค่ะกดเยอะพุ่งค่อยกดค่อยค่อยไปเบรกใช้เบรกซ้ายกันเหมือนมอเตอร์ไซค์ค่ะพี่เบรกซ้ายเบรกซ้ายใช้เหมือนมอเตอร์ไซค์ใช้ได้ขวาได้ใช่อย่างเบรกซ้ายอย่างเดียวเราเน้นเป็นด้านขวาใช้แค่สองอย่างในการขับนะคะสตาร์ทเปิดกุญแจที่เข่าขวาเปิดเลยนะเปิดเลยจ้ะดีพุ่งถ้าสมมติเบรกอะเบรกมือซ้ายเบรกเอออันนี้ัะเร่งอันนกดดูก่อนอันนี้คือคันเร่งอันนี้คือ นี่เจ้าหน้าที่เขากำลังสอนวิธีการขับมันก็ขับครั้งแรกกันแล้วครับนะฮะผมก็กดปุ่มสีเหลืองด้านซ้ายค่ะปุ่มเนี่ยนะสีส้มตาร์ตเหรอสตาร์ทตดับหรือซ้ายดับหรืซ้ายแม่กดปุ่มสีเหลืองโอ้โหรับเพราจะสอนสอนวิธีสอนวิธีขับอ่ะไปยังไงก็ ขอฝากผีฝากไข่ไปกับเขานะครับเพราะว่าเราก็ขับไม่เป็นเออเออนี่ับเร่งเหรอเบรกเบรกเบรกไหนเบรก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 ซ้ายจำไว้นะเบรกซ้ายนะได้อ้อนั่นผู้นำฮะจะนำพาเราไปไปไป ขับรถวิบากเอทีวีนะครับก็เรียกรถเอทีวีรถเดียวได้นะคะเดียวตามมองไปไกลๆกะจโอ้โหนุ่นคณะท่องเที่ยวมาครับดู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 ฮะนี่คือไปขับวิบากท่องเที่ยวชมป่าเขาลำนาไพยมาแล้วนะครับจะเปลี่ยนรถเหรอเปลี่ยนได้ นั่งกี่อ้าวรวะนัหอัีเบเ้าาับมเาอ่ะเออโอเคเปลี่ยนโอ้าับเอะยวเลยนักท่องเที่ยวนะครับมาขับรถที่บาทชมป่าชมเขาชมดอยนะครับนะนะแต่บรรยากาศวันนี้ทําไมมันเหมือนเครื่องยังไง ก่อนหน้านี้มันยังฟ้าแจ้งส,สว่างอยู่เลยนะครับนะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนี่แปลกเออ,อ,อก่อนเริ่มขับรถไปะฮะลักษณนะมันก็เขาไม่จะบอกเราหรอกเขาบอกเขาบอกเราแต่ว่าเป็น A อทีวีแต่เราก็คิดว่ามันก็รถวิบากนะครับดูดูแล้วนะแต่มันมีสี่ล้อนะเห็นไ,ไหมแต่ว่าทางมันก็วิบากอยู่แล้วนะครับเนะี่ยเออสวนดารา เด่นน้ำกลางเต็นนั่งสุ <S <S Enough, ophone, ้มพวกเราถ่ายเยอะนี่อูมออาอาวอาโอ้บรรยากาศยังไงครับนะฮะ ออ้อาาวเลวปัญหาคือลงน้ำครับลงน้ำมีการลงน้ำด้วยเอาเอาเอานี่แหละเขาเรียกรถวิบากครับมันต้องลงน้ำด้วยนะน้ำล่องแก่งกันแล้วครับนี่ฮะเออเออเออเอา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 ,เอา เออเอออ๋ออ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ฮะสมกับวิบากล่องแก่งขับรถวิบากล่องแก่งรถเอทีวีที่ขืนข,นขุนด่านประกันชนนะครับหนึ่ง เขาจะพาเรานําไปเพราะว่าเขาไม่นําพาไปเราอาจจะหลงทางได้นะครับนะอ่าจจะหลงทางโโอ้หเอามาแล้วครับโอ้โหเห็นไหมไอเจ้ากระปุ๋ยขับมาแล้วอขับมาแล้วบ้าวิบาก้ากวิบ้าไม่วิบากก็ยังไงก็ดูสิครับเนี่ยหลงอีกแล้วโอ้ยหลงอีกแล้วครับนี่เอ้าเอ้า เอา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 มาแล้วไอ้เจ้ากบุ้ยเอามามามาโอ้โหเห็นท่าไม่ดีต้องเปลี่ยนคนรับคนลวเพราะว่าต้ไปเปลี่ยนคนรับ ไปลำบากนิดนึงครับ ศึกษาธรรมชาติเรานี่ยนะครับนะฮะศึกษาธรรมชาติเราเนี่ยนะครับนะบอกว่า,วาป่าอุดมสม,มบูรณ์นะครับของไทยเราคือนครนายกนะครับทยานแห่งชาตินะตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปศึกษาธรรมชาติกันนะครับค่บนะกันนะจ๋าก็ขับรถตามกันมา ขับรถต่างกันมา k k hay hay e นี่คือด้านขวามือนี่ก็คือแก่งนะครับมีแก่งน้ํามีน้ําไหลตลอดนะครับน้ําไหลตลอดทางโอ้โหแต่ว่ามันก็ยุ่ดมากนะครับนะเฮ้ยวิบากธรรมดานะเอาเอาเอาเอ้ยโอ้โหระวังหน่อยระวังหน่อย ระวังหน่อยเนินพิษเสวงเนินพิษเสวงระวังหน่อยเอ้าระวังพิมพ์เออบรคไอเบรกเบรคอยู่ซ้ายเบรคอยู่ซ้ายไปเผลอกำเบรคขวาเขาแล้ว <laughs> โอ้โหบางเนินมันก็ขับยากจริง